ป่วยอยู่เนี่ยแต่เป็นทหารเนี่ย คือถ้าเขาให้ก็ต้องให้หมดจริงไหมนะจะมาบอก
อืม
ให้เฉพาะราษฎรก็ไม่ได้นะทหารมันก็ต้องให้อะ แล้วก็ที่บอกว่าจะกู้เงินไปลงทุนอะไรเงี้ยผมก็บอกนี่ไงไปกู้เงินก็จะลงทุนขายก๋วยเตี๋ยวขายอะไรประมาณเนี้ย ก็เผื่อจะได้เงิน30,000ผมก็พูดไปเรื่อยนะนี่แต่ว่าพอดีอย่างที่บอกเมื่อวานที่ไปนู่นมาแล้วมันมีเบอร์ทหารอยู่อะนะครับ เดี๋ยวนะ อ๋อเมื่อกี้พูดค้างไว้พี่คนหนึ่งที่เขาจะขึ้นไปปราสาทตาควายอะที่อยู่ในกลุ่มผมอะเขาก็แวะไปถ่ายรูปไอ้ปั๊มน้ำมันที่โดนถล่มอะนะก็สรุปว่ายังปิดอยู่นะเดี๋ยวผมส่งรูปให้น้าดูปั๊มน้ำมันก็ไม่เปิดร้าน7-Eleven ก็ไม่เปิดตรงนั้นก็กลายเป็นจุดแบบ จุดเงียบเหงาไปอะ คือแทนที่ผมยังนึกในใจนะว่าอ้าวถ้าสมมุติปั๊มเขาไม่เปิดเนี่ยแล้วเขาไปกู้เงินแบงก์มาแล้วดอกเบี้ยแม่งวิ่งขึ้นทุกวันๆเนี่ยใครรับผิดชอบเขาวะ ใช่ไหมก็เดี๋ยวนะอันอื่นเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะ ไม่มี2วันเนี้ยแพทองธารเงียบทักษิณเงียบ ฝั่งฮุนเซนเนี่ยก็ยังมีข่าวอยู่นิดหน่อยแต่ก็ให้มาลีอะนะครับผมชอบเรียกฮุนมาลีจริงๆไม่เกี่ยวนะ <chuckles> เขาชื่อมาลีเฉยๆนะไม่ใช่ฮุนมาลีแต่ลูกสาวเขาอะชื่อฮุนมานีอะไรประมาณเนี้ยนะ
อืม
ฮุนมานีฮุนมาเน็ต ฮุนมาอะไรอีกคนหนึ่งวะที่เป็นรองจากฮุนมาเน็ตอะ ฮุนมานะ อะไรประมาณเนี้ย อ๋อแล้วก็มีวันนั้นผมเพิ่งรู้ว่านะผมไปคุยกับอาจารย์ที่คณะอักษรศาสตร์จุฬาผมก็ถามว่าไอ้ท่าเรือเรียมอะแล้วอาจารย์บอกว่าวันนั้นเขาก็ฟังรายการเราอยู่เขาบอกแหมเฉลิมชัย แต่ไอ้อาจารย์เนี่ยมันเป็นอาจารย์รุ่นน้องผมนะแต่มันมีความรู้ทางด้านภาษาไทยดีมากมันก็บอก เรียมเหลือทนแล้วนั่นเนี่ยไม่ใช่ท่าเรือเรียมของ Cambodia เรียมเนี่ยหมายถึงพระราม ผมบอกเออจริงเหรอวะมันบอกเออใช่เรียมเนี่ยคือราม
อืม
อ๋อผมเข้าใจแล้วเพราะว่าเขมรเนี่ยมันก็จะมีความเชื่อคล้ายๆกับเราในเรื่องรามเกียรติ์อะนะนึกออกไหม คือเรียมอะที่ผมชอบพูดเล่นๆว่าท่าเรือเรียมเหลือทนแล้วนั่นขวัญของเรียมอะไอ้อาจารย์รุ่นน้องคนเนี้ยเขาบอกว่ามันไม่ใช่เรียมเหลือทนพี่มันหมายถึงท่าเรือพระรามเว้ยพระราม
จริงจังกันเลย
อ๋ออ๋อเออเราก็นึกในใจว่าเออทำไมแบบ มึงจากรามเป็นเรียมเป็นรามเหรอว่ามึง
ก็เสียเรียบกับเสียราบ
มันเพี้ยนไปยังไงวะเออแต่ว่าเขายืนยันเขาบอกใช่
อืม
เขาบอกว่าผมยืนยันพี่เพราะว่ารากทางด้านรามายณะเนี่ย ไทยเนี่ยมีนะครับได้รับอิทธิพลมาจากอินเดีย ตัวของ Cambodia เนี่ยก็ได้รับอิทธิพลจากอินเดียเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้น ท่าเรือเรียมหรือว่าฐานทัพเรือเรียมเนี่ย ก็คือฐานทัพเรือชื่อราม โอเคขอบคุณนะครับแสดงว่ายังอุตส่าห์ฟัง ฉันบ้างบางวันนะครับแต่ไอ้เนี่ยถ้าผมพูดอะไรผิดมากๆมันจะด่า มันบอกว่าเฮ้ยพี่พูดผิดแต่ว่าอันนี้ยังโชคดีที่ผมยังไม่ได้โดนด่านะครับเพราะว่ามันมีอาจารย์ที่อักษรศาสตร์จุฬาเนี่ย อักษรศาสตร์จุฬาเนี่ยเขาจะให้พระสงฆ์อะมาเรียนด้วยได้ใช่ไหมพระสงฆ์อะมาเรียนด้วยได้โดยเฉพาะวิชาทางด้านเกี่ยวกับ อะไรที่พระสงฆ์สามารถมาเรียนได้แล้วอาจารย์บางคนก็จะแรงมากเลยเวลาทวงการบ้านพระสงฆ์อะ แล้วพระแบบไม่ได้ส่งอะ อาจารย์อักษรบางคนใช้วิธีนี้นะหลวงพี่ หลวงพี่ต้องขยันเรียนมากกว่านี้นะ หลวงพี่เนี่ยไม่ได้ทำมาหากินเหมือนคนอื่นเขานะ คนอื่นเนี่ยเขาต้องทำมาหากินนะต้องหากินนะหลวงพี่เดี๋ยวกลับวัดเนี่ยหลวงพี่ก็มีคนมาถวายข้าวนะ หลวงพี่จะมาใช้วิธีบอกว่าไม่ว่างแล้วก็ติดงานนะไม่ได้เพราะหลวงพี่อะไม่ได้มีงานและหลวงพี่ก็ดำรงชีวิตอยู่ได้ด้วยการบวชไม่ต้องหาเงิน หลวงพี่มาเรียนหนังสือเนี่ยหลวงพี่จะมาอ้างกิจนิมนต์แล้วบอกว่ากิจเยอะแล้วไม่ส่งการบ้านไม่ได้ เออก็เก่งนะ ก็คิดก็เขาก็ผมก็คุยกับเนี่ยอาจารย์พวกเนี้ยบอกว่าอ้าวต้องพูดสิไม่พูดได้ไงคือไม่งั้นเห็นเป็นพระแล้วผิดแล้วฉันไม่สวดฉันไม่สไม่แบบไม่แบบไม่พูดให้เขารู้อะ มันก็เท่ากับว่าฉันก็บกพร่องในความเป็นครูนะเว้ย เออซึ่งเรื่องเนี้ย เพราะว่าคนที่ไปอยู่คณะอักษรศาสตร์จุฬาเนี่ยจะรู้ว่าหลายวิชาที่มีพระสงฆ์มาเรียนด้วยนะครับพระสงฆ์ที่เรียนทางด้าน คือบางคนเนี่ยเป็นนิสิตพระนิสิตปริญญาโท มาเรียนที่จุฬาก็มีนะครับ วิชาทางด้านบาลีสันสกฤตหรือว่าวิชาทางด้านประวัติศาสตร์เนี่ยพระบางรูปก็มาสอบเข้าที่จุฬาได้ก็มาเรียนนะครับแต่อย่างที่บอกอะถึงเวลากลางวันกินข้าวอะผมเคยไปแอบดูอะ อาจารย์ต้องรีบปล่อยก่อนเพราะว่าเลิกเที่ยงไม่ได้
อืมไปฉันข้าวไม่ได้
นึกออกไหมนะถ้าเลิกเที่ยงอะพระก็อดข้าวอะ ทีอาจารย์ก็จะบาปแล้วทีนี้อาจารย์ก็จะบอกปล่อยให้พระไปฉันข้าวก่อนนิสิตคนอื่นอยู่ในห้องจนเลิกเที่ยง แล้วนิสิตก็บอกว่าอ้าวอาจารย์แล้วพระไปฉันข้าวแล้วอาจารย์ก็เท่ากับอาจารย์ก็ไม่ได้สอนพระระหว่างนั้นพระก็จะแบบเสียเปรียบนะเดี๋ยวเด็กเด็กที่เป็นฆราวาส